สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ต้นมันฝรั่งนะคะ ที่ปลูกไว้เมื่อเดือนเมษานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีหัวไหม นี่นะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านนิดเดียวเองนะคะ เพิ่งปลูกปีแรกค่ะ ไม่เคยปลูกมันฝรั่งเนาะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าต้นหนึ่งมันจะมีหัวกี่ลูกนะคะ มันจะมีลูกกี่ลูกค่ะ นี่นะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาถอนต้นนี้กันเลยค่ะ นะคะ ลองดูว่า อุ้ย เอาลงตรงนี้ลูก เอาลงตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ใส่กระมัง
นี่
กี่หัวแล้วคะ นับหน่อยค่ะ
1 2 3 4
ทั้ง
4 อัน
นี่ค่ะ เดี๋ยวดู
นี่
ลูกเล็กๆนะคะ
ลูก
นี่นะคะ เอาดูตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ กี่หัวแล้วคะ โมนิก นี่นะคะ
Små noter.
มีอีกไหมคะ นี่ไง นี่หัวนึงค่ะ อันนี้ลูกเล็กมากค่ะ
หัวเล็กๆๆเนี่ย
โมนิก นี่ต้นที่สองนะคะ อันนี้ต้นที่สองค่ะโมนิกคะ ถ่ายต้นที่สองค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ
เนียนด้วยตรงนั้น ตรงนั้น
เอาเนี่ย โมนิกคะ นี่นะคะ
ว้าวแต่มัง
อุ้ยมีข้างล่างอีกเนี่ย มีข้างล่างอีก
มีอีกไหมคะ
นี่ต้นนู้นค่ะ
โมมือกับเพื่อนรับ
ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ให้เอาเนี่ย
มัวมือกับ
นี่นะคะ นี่ถ่ายตรงนี้เลยลูก นี่ค่ะ
หัวมือแล้ววิ่ง
นี่นะคะมันฝรั่งสำหรับ3ต้นนะคะได้เยอะมากค่ะ ปลูกปีแรกเนาะ นี่ค่ะ กำลังต้มอร่อยเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆมันฝรั่งสำหรับ แค่3ต้นเองนะคะได้เยอะมากค่ะ ลูกกำลังกินเลยเนาะ อันนี้ปลูกแค่ไม่กี่เดือนเองเนาะ เมษาพฤษภามิถุนา ประมาณ3เดือน4เดือนค่ะ ลูก กำลังพอกินค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปต้มกันนะคะว่าจะอร่อยไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถอนสองมือสิคะ ดึงขึ้นเลยลูก ดึงขึ้น
Heavy.
ดึงขึ้นค่ะ
Men er så små.
ดึงค่ะ สองมือเลยค่ะ หนึ่งสอง
อุ้ย
สาม อุ้ยเยอะเลยค่ะเยอะเลยโมนิกอุ้ยต้นนี้เยอะมากค่ะ
โอ้ไม่
นี่นะคะ นี่นะคะเยอะค่ะโมนิกค่ะนับดูสิคะกี่ลูกคะ
เยอะเยอะ เอ้ย
นับก่อนลูก
เยอะจังเลย
ไหนคะอุ้ยลูกใหญ่มาก หัวหนึ่งค่ะ อุ้ยมีกี่หัวหนึ่ง สองมีอีกไหมคะ อุ้ยมีอีกอุ้ยเยอะเลยน่ะลูกเนี้ย ต้นนี้เยอะมากเลยค่ะ หนู ลูกใหญ่ด้วย มีอีกไหมคะ มีอีกไหมลูก หมดแล้วอันนี้หมดแล้วค่ะ ลองดูต้นใหม่สิ
เฮ้ย
เหลืออีกลูกหนึ่งอุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยดูนี่ค่ะ4ต้นเองนะคะ ได้เยอะมากค่ะ ลองดูอีกต้นนี้สิคะต้นนี้จะใหญ่ไหม
อันนี้
ต้นนี้จะมีไหมคะ อุ้ยอุ้ยลูก อุ้ยเยอะเลยนะโมนิคะ อันนั้นมันมีลูกเล็กๆอะค่ะ
มัวมัว
หนึ่ง 2 3นู่นอันนั้นลูกหนึ่งอ่ะ 4 5นี่อีกค่ะ 6
Mor, jeg synes, der er mange, der
มันอยู่ใต้ดินนะเนาะ 6ลูก
er bedækket.
ลองดูโอ้ 7มีอีกไหมคะ
Og så er der mange, der er. Mor, jeg tror, vi har brug.
อยู่ใต้ๆอะลูกมีอีกไหมคะตรงเนี้ย
Lidt
ลูกเล็ก
นี่ lidt.
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ อันนี้กี่ต้นคะ 5ต้น อุ้ยได้เต็มกระมังเลยค่ะ อันนี้5ต้นนะคะ เต็มกระมังเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปต้มกันนะคะ ว่าจะอร่อยไหม ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ มันฝรั่งที่เราไปขุดเอามาตะกี้นี้นะคะ เดี๋ยวลองเอามาต้มดูค่ะว่าจะอร่อยไหม อันนี้เป็นมันที่ปลูกเองนะคะ ลองปลูกเองนะคะ ครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยไหม สีเหลืองสวยมากค่ะ มันใหม่นะคะ ของปีนี้เนาะ มันสุกไหมคะเนี่ย ไม่ได้จับเวลาด้วยค่ะ เวลาต้ม ปกติถ้ามันใหม่ก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ 15 นาทีนะคะ ใช้เวลาต้มแค่ 15 นาทีค่ะสำหรับมันใหม่เนาะ เดี๋ยวลองมาชิมกันค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ ถ้าต้มไปอีกประมาณ2 นาทีก็กำลังพอดีนะคะ อันนี้ต้องรอให้มันเย็นอีกนิดนึงค่ะ ก็จะสุกพอดีค่ะ แต่ว่าก็กินได้ค่ะ ไม่เละมากค่ะ กำลังอร่อยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย